ครับเดี๋ยวมาถ่ายกันในคลิปนะเมื่อกี้ ปาล์มสะบัดครับ เหยื่อหลุดจากกิ๊บติดปากไปเลย ครับเปลี่ยนเอาเป็นตัวนี้มาใช้นะ เสียท่าเลย โอ้ย ไม่ได้ตั้งหลักเลย ไม่ได้มอง ขึ้นมาเลยเลยขึ้นมาเลยเลย แต่ว่าหนีไป โดนครับ ตัวใหญ่ครับตัวนี้ ครับตอนนี้ สายโหลครับ เนี่ย กัดกบจังครับพลาสติก